แล้วแล้ววิ่งม้วนมาเนี่ยจะให้คุยกันถึงคู่สุดท้ายเลยวันนี้เรามาถึงคู่สุดท้ายที่เราจะพูดถึงค่ำคืนนี้แล้วครับพี่ง้วนครับ ก็คือ
อืม
อาร์เซนอล อาร์เซนอล บุกไป เสมอกับเวสต์แฮมสองประตูต่อสองครับ
อือฮึ
พี่ง้วนฮะเห็นทรงอาร์เซนอลมันว่า
ไม่
ดูทรงเมื่อวานแล้วเป็นยังไงบ้างครับทรงของอาร์เซนอลครับพี่ง้วน
อืมมันไม่ได้เสียหลาย ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะแยะเพราะว่าจริงๆแล้วเกมเกมรุก
อ่า
แบบนี้มันเล่นยากนะครับแล้วก็อย่างคือ
ครับ
เอ่ออาร์เซนอลมันเป็นทีมใหญ่ละงั้นใครที่จะเปิดหน้าแรกกับเขาเนี่ยเขาเขาคงไม่มีละ นะถ้าจะมี มีก็มีไม่กี่ทีมเอาง่ายทีมหัวตารางอ่ะอย่างแมนซิเองอย่าง ลิเวอร์พูลเองก็ก็โอเคอาจจะทำได้แต่ถือว่าทีมอื่นใครเปิดหน้าแรกกับอาร์เซนอลชั่วโมงนี้ผมว่าไม่น่าใช่งั้นการที่เขาประมาทตัวเองแล้วก็อย่างเจอเวสต์แฮมด้วยทีมที่กำลังจะ
อืม
เอาง่ายอยู่ในโซนที่อันตรายอยู่เนี่ยผมว่ามันก็เป็นวิธีการเล่นของทางเวสต์แฮมที่เขาจะต้องเล่นแบบนี้
อืม
นะครับมันก็เอาง่ายมันไม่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 เสียหายว่าจริงๆแล้วการเล่นฟุตบอลเกมรุกเนี่ยมันเป็นเล่นวิธีการที่ยากที่สุด ในการการเล่นของฟุตบอลอยู่แล้วเพราะมันต้องยิงประตู
อ่า
นะครับมันก็มีทีมที่โดดเด่นเอาง่าย
ใจชื้นใจชื้น
จริงๆแล้วก็ผมผมก็มองว่าแมนซิตี้ทีมเดียวในโลกตอนนี้ที่ทำได้
อ่าอ่า
อืม
อ่า
นะทีมอื่นผมว่ายังลอกเลียนแบบยากแล้วกันนะด้วยคุณคุณภาพของผู้เล่นที่ที่ที่เป็นสิบสอง
อ่า
สิบสามคนแรกนอกเหนือจากนั้นผมว่าทำไม่ได้อะ วันนั้นเห็นแมนซีเล่นตอนเปลี่ยนผู้เล่นสำรองมานี่ไม่ใช่เลย
อ่า
คนละทรงเลยน่า
อืม
อืม
จะโดนแบบสองสองสามสองสามหรือว่าสามสามซะด้วยวันที่เล่นกับเอ่อเลสเตอร์ นะครับเล่นยากเล่นยากนะครับไม่ไม่เสียหายแต่ว่าอยู่ที่ทางเอ่ออาร์เตต้าเองว่าจะสั่งลูกทีมให้เล่นแบบไหนว่ามันก็มีเกมสำคัญกับทางแมนซินี่แหละ
อืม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 
มันก็เป็นเกมชี้วัดเลย
อืม
ว่าว่าว่าเขาจะผ่านได้ไหมถ้ามันเสมอแล้วมันชนะได้ก็คือจบอ่ะ
รอเกมนี้ครับ
โอ้โห
มันเกมตัดสินเลย
อ่าเดี๋ยวถาม ถามพี่จ๊อบดีกว่าฮะเป็นไงฮะฟอร์ม สมาชิกทีมนำมาก่อนอย่างรวดเร็วนาทีที่เจ็ดแล้วก็นาทีที่สิบสองต่อศูนย์
อืม
ตอนนี้เป็นเป็นมันเป็นสิ่งที่ทีมมันต้องสลัดให้หลุดเพราะว่าสองเกมต่อกันแล้วโดนแบบนี้
ครับ
คือตอนนี้มันเหมือนกับหลอนอยู่ไง <laughs> มันหลอนอยู่
อืม
อือฮึ
พอผมก็ ผมก็ คือก็ไม่เข้าใจมันก็เล่นมันก็เล่นอยู่ดีนะนำอยู่สองศูนย์ อยู่ๆมันอะไรวะอยู่ๆก็ก็ช็อตลงไปดื้อๆเลย
อืม ต้องถามพี่ดิมันเป็นเพราะอะไรต้องถามพี่นี่แหละ
พี่ก็นั่งคิดอยู่ว่ามันเป็นยังไงวะมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกนี้วะ
เออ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 
อยู่ๆมันก็ช็อตเฉยเลยเว้ยหรือ
อืม
ถามว่าเวสต์แฮมมาเล่นไม่ว่าเวสต์แฮมมันก็เล่นเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่ามันก็วิ่งมากขึ้นหรือเข้าบีบหาบอลมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอือฮึอือฮึ
แต่ว่าแต่เราก็ไม่ควรจะ drop แบบนั้นนี่หว่านึกในใจ
เออเออ
อะไรวะเป็นไงวะเนี่ย เออย้อนแย้งน่าดู
อ่า
อือ
เออน่าจะพูดยากต้องให้ต้องให้น้องชายผมจัดการเรื่องนี้ให้อ่ะ
ใช่ใช่
น้องท่อน้องท่อ
ให้คนโค้ชจัดการ
น้องท่อช่วยแถลงการฟอร์มอาร์เซนอลให้พี่พี่ท็อปฟังหน่อยดิเขาเขาเขาเหมือนแบบมันมันอัดอั้นอ่ะเขาไม่กล้าเอ่ยอ่ะ
เป็นไงวะท้อ มันเป็นไงวะท้อ
ก็ดูดูจากจากจากที่วิธีการเล่นแล้วอ่ะตอนแรกอ่ะเวสต์แฮมอ่ะเมาหมัดอยู่พี่แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่กดต่อ
อืม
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 ประเด็นแรกคือทำไมเขาไม่ยิงเพิ่มจังหวะที่เขาเอ่อเวสต์แฮมเสียสองลูกเลยแหละคือจังหวะเมาหมัดหนึ่ง
นั่นน่ะ อืม
เอ่อเกมรับเนี่ย position เกมรับของเวสต์แฮมเนี่ย เสียดุลเสียสมดุลทั้งลูกแรกลูกสองเลย ง่ายๆเลยลูกสองยิ่งง่ายเข้าไปอีกคุณบีบข้างในคุณไม่ดูตูวิ่งจากข้างด้านนอกวิ่งเข้ามาทางเอ่อโอเดการ์ดวิ่งมาจากแถวสองอ่ะคุณไม่ดูเลยคุณดูแต่บอลกันหมดเลย ราย
อืม
อืม
ละเอียดคุณดูท่านคุณยืนเนี่ยคุณดูแต่บอลหมดเลยคุณป้องกันแนวลึกอย่างเดียวแต่คุณไม่ไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะใช้ลูกโยนแถวสองอ่ะที่ที่วิ่งมาสองจริงเลยเนี่ย
อืม
อ่าเอาเดกายิงอืม
ก็ กลายเป็นโดนไก่ตาแตกเลยอ้าวลูกแรกโดนแนวลึกเจาะแนวลึกมาเบนไว้ยิงเอ่อ cut back หลังเส้นถึงเคซุสง่ายๆสบาย
สุด
อืมอืม
พอ พอนั้นปุ๊บบีบเข้ามาใกล้เข้าไปอีกอ่ะถึงโดนโดน cross ไป cross มางง งงเลยเป็นไก่ตาแตกเลยที่เวสต์แฮมแต่ผมก็งงกับเวสต์แฮมเอ่องงกับอาร์เซนอลอีกว่า จุดเปลี่ยนคือทำไมคุณไม่บุกเขาต่อเหมือนแมนซิตี้ที่เขาทำอ่ะ
อืม
คุณต้องยิงลูก
นั่นแหละความแตกต่าง
อืม
คุณลูกที่สี่ก่อน แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญคือ คุณมาเสียจุดโทษจากการลักษณะที่บิวอัพ บิวอัพ
อืม
ปาเตพลาดโดนฉกโดนโดนไอ้ฉกว่าโดน
ๆปาเกต้า
เดคไลท์เดคไลท์
พลาดฉกฉกปั๊บ
อืม
จ่ายมาใน
อ่า
เอาเดค
เขตโทษ
เดี๋ยวกัน
ไลท์ก่อนนะพี่ก้อนบอกเดคไลท์ก่อนอืม
นั่นแหละโดนดิเคไลจกฉกปุ๊บจ่ายข้างในเขตปุ๊บ
อืม
มาเลยเสียจุดโทษน่าจะเป็นล็อบโฮลดิ้งหรือใครสักมั้งน่าจะทำเสียจุดโทษอีกน่าจะเป็นล็
ล็อก
ปากับปากา
อบโฮลดิ้ง
น่าจะเป็นเอ่อเจซุส
เยสกาเบรียลกาเบรียลอ่ากาเบรียล
ตามเรื่องกัน
กาเบ
ผมไม่
เดียวเหรอ
รียลกาเบรียลกาเบรียลกาเบรียลใช่ครับ
อ่ากับเนี่ย มันกลายเป็นว่าพอจุดนั้นคุณโดนเสียเสียการครองบอลในการบิวอัพเองทีนี้กลายเป็นเข้าทางเวสต์แฮมเลยแรมเดลได้บอลปุ๊บทีนี้นู่น
เริ่มมาเลย
เออ
บอมบอมแล้วเราจะดูได้เลยพี่สิบห้าทีหลังคุณตั้งเตะคุณไม่คุณไม่บิวแล้วค
<laughs> อันโตนิโออย่างเดียว อันโตนิโออย่างเดียุวเลยใช่ครับ
ณจะเป็น มันจะเข้าทางเวสต์แฮมสิพี่ทีนี้เวสต์แฮมยิ่งเล่นยิ่งตัวใหญ่จุดเปลี่ยนที่สอง
อืม
จุดโทษ ซาก้ายิงไม่เข้า
ใช่ไม่ได้
ทำมาถือเสียประตูลูกที่สามลูกที่สอง
อืม
ตกลงซาก้าหรือซาร่ากันแน่ยิงอย่างนั้น
เสมอสองสอง
ยิงเหมือนกันเลย ยิงเหมือนกันเป๊ะ
แล้ว
ซาก้าซาก้าอย่าไปยุ่งกับ
เลย
แล้ว
เทพซาร่าเขาไม่เอา
แล้ว
ซาพอกันเลยซาซา
แล้ว ใช่พี่และและจุดที่สามคือ แบ็กซ้าย ไม่แข็งแรง
อืมชินี่
เทียนี่
เจนี่
อ่าเจนี่ไม่ไหวอ่าโอ้โหจะเปลี่ยนตัวอีกเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวท่าเดียวเลย
ไม่มีแข็งแรง และ
เราเปลี่ยนเป็นท่าเดียวเลย
แล้ว แล้วแล้วบอกพี่แล้วว่าอาร์เซนอลบอกพี่ต้องเสมอว่าพอเป็นแบบเนี้ยจุดตัวเปลี่ยนของผู้เล่นของอาร์เซนอลที่เปลี่ยนทั้งทอสซาลงมาจอร์จินโญ่ลงมาหรือเวียร่าลงมาหรือใครลงมา กลายเป็นเกมแบบมันตื้อไปแล้วพี่ง้วนมันมันมันไม่มีมิ
โอ้ไม่ได้เนาะอืม
มันเล่นยากแล้วมันเล่นยากแล้วเพราะว่ามันลงมารับหมดแล้วเพราะว่าเวสต์แฮมก็ต้องการแบบว่าแต้มเดียวก็ก็พอแล้วอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบเล่นยาก
มันตื้อแล้ว มันเล่นยากแล้ว พอเขาได้ ใช่พี่แต้มเดียวก็พอแล้วพี่มันกลายเป็นว่าเขารอโต้ไม่มีโอกาสได้
มันไม่มีพื้นที่ให้เล่นอ่ะ มันไม่มีพื้นที่เล่นใช่มันมีพื้นที่ให้เล่นละ
ใช่พี่มันก็เลยจบ จบแบบสองสองแบบว่าเสียดาย
จะโยนไปก็ไม่มีศูนย์หน้าตัวใหญ่อีก
ใช่พี่
จะโยนเข้าไปก็ไม่มีหน้าตัว
อืม
ครับพี่ต้นพี่ท็อป
ใหญ่อีกนะก็ลำบาก
ที่ว่าที่ดูสามจุดใหญ่ๆนะ
ใช่
ที่ผมเห็นแบบสามจุดใหญ่ๆแล้ว
เออ
ก็เห็นเห็นคล้ายกันหมดแหละ
เขาสู้แมนซิตี้ไม่ได้ตรงนี้แหละ
อ่ะพี่พี่พี่งวนครับแล้วอย่างนี้นอนจะดูเป๋ไหมครับพี่งวนเขาว่าต้องไปเจอ
ใช่ ก็ก็มีเป๋แหละเพราะว่ามันจุดอ่อนมันเยอะแล้วเพราะว่า
ไม่ไม่ อ่า
มันมีจุดอ่อนเนี่ยมีจุดอ่อนที่ที่ที่แมนซิตี้เห็นเพราะว่ามันกระเบื้องมันไม่เต็มแผ่นละ
อืม
ครับ
นะซ้ายก็นะ
อืม
เอ่อเชนโก้ไม่อยู่ ใช่ไหม
อ่า
อืมซินโก้ไม่อยู่
ก็
เออ
แล้วก็เอ่อ
ผม
ซาลิบ้าเขาเจ็บอยู่
ไอตัวซาลิบาก็ไม่อยู่
ซาลีบาไม่อยู่
นะเอ่อที่เหลือก็โอเค
ไอตัวอื่นมันเจ็บไปยาวแล้วพี่โทมิยาสึเจ็บยาวไปแล้วอืม
ไม่มีปัญหา
อืม
นี่แหละพี่
เฮ้ย
มันก็เข้าที่
มันน่า
อ้าว
เข้าทางหมดแต่ว่าตัวตัวเปลี่ยนผมว่าโอเคนะคอสตาลงอาโจจิโจ้ก็เองแต่ว่าด้วยเกมรูปแบบเกมมันค่อนข้างจะเล่นยากละ
กลัวตรงนี้แหละอาร์เซนอล
ครับ
อ่า
นะครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่ามัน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 เป็นเกมที่บอกว่ามันมันเล่นยากสำหรับทีมอย่างอาร์เซนอลซึ่งไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้วก็ต้องเซตได้อย่างเดียวแล้วก็รอจังหวะรอจังหวะโดนด้วย
อืม
ครับมันมันก็ยากละ
อืม
นะครับมันก็
คือนี่
ไม่
อืมต้องถามผมถามพี่พี่พี่ง้วน
ไม่ไม่มีประสิทธิภาพพอง่าย
อ่าพี่ง้วนอย่างอย่างอย่างเทียนี่อย่างพี่ง้วนบอกเนี่ยแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายดูอ่อนลงแล้วพอไม่มีชินเชนโก้แต่เทียนี่เขาเขาก็สลับลงเล่นบ้างแต่พอดูเล่นเมื่อวานแล้วเหมือนใช้พลังงานเยอะแล้วเหมือน
อืม อืม
match fitness ไม่ถึง ใช่ไหมพี่พี่ง้วนว่าไง
ก็เวลาลาเล่นเมื่อวานเกมทางซ้ายเนี่ยเชนนี่ก็จะขึ้นมาเข้าไปเป็นมิดฟิลด์เลยแล้วก็เหลือหลังสามทั้งไว้ทั้ง
อืม
อืม
เอ่อ ล็อบล็อบโฮดิ้งแล้วก็เอ่อกาเบรียลก็ยืนหลังสามแล้วก็ที่เหลือเล่นเล่นเกมรุกหมดก็ก็โอเคค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแทคติกที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเออ
ครับ อ๋อก็ลูกกบฏอืม
ก็จะมีตรงกลางเยอะขึ้นแล้วก็มีแนวรุกเยอะขึ้นนะก็อาจจะเป็นสามสี่สามเลยแหละเล่นเกมรุกจะเห็นเลยว่าทางเอ่อ
ครับ อ่า
เอ่ออาร์เซนอลเองก็ค่อนข้างจะทำได้ดีเวลาขึ้นมาในสุดท้ายในช่วงสามยี่สิบนาทีแรกแหละได้สองประตูเร็วมากเลยต้องบอกว่าเหมือนที่ น้องท่อบอกเลยว่าเมาหมัดอยู่เวสต์แฮมไม่รู้จะมาใครลงไปกองหมดเลย
อืม
ว่ายิ่งไปกองไม่ยิ่งเกี่ยงกัน อีกอย่างคือทางทางอาร์เซนอลเองก็เล่นตามช่องได้ดีเพราะว่ายัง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 สดอยู่ยังใช้
อืมอืมอืม
speed
ครับ
ใช้จังหวะที่ทาง เวสต์แฮมเองยังจับจังหวะไม่ถูกเนี่ย เข้าไปทำแล้วได้สองลูกเนี่ยตรงนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่บอกว่าสิบนาทีแรกนี่มันยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาเหมือนที่ท่อบอกว่าไม่กดต่อไม่กดต่อเริ่มถอยลงมาละ พอถอยลงมามันรู้สึกว่าเออทางเวสต์แฮมก็มีช่องหายใจนิดนึง นะมันก็เลยทำให้จังหวะเขาก็เริ่มกลับมาเริ่มกลับมาพอเอาบอลขึ้นมาในเอ่อแดนของทางอาร์เซนอลก็ก็มีจังหวะเป๋ๆอยู่หลายจังหวะเหมือนกัน
อืม
นะครับก็ก็เกือบจะได้อยู่หลายจังหวะแต่สุดท้ายแล้วเหมือนที่บอกว่าฟุตบอลมันก็อยู่ที่การยิงประตูนะถ้าลูกนั้น
ครับ อืม
ครับ
ซาก้ายิงไปก็จบ
อืม
สามหนึ่งก็จบแล้วเผลอๆ
อืม
อ่าพอ
อาจจะมากกว่านั้นด้วย เพราะทางเวสต์แฮมก็คงต้องเปิดพอเปิด
พอดีดูไฮไลท์ซาร่าไงซาก้าก็เลยซา ซาก้าก็ดูไฮไลท์ซาร่าบ่อยสองลูก
พอพอพอมาเกมไม่เปิดมันปิดแล้วเวสต์แฮมต้องการแต้มเดียวด้วยผมว่าลำบากแล้วล่ะ
อืม
ครับอืมอืม
ไม่ไม่แล้วส่งผู้เล่นใหม่ๆลงมาด้วยมาไล่มาบี้มาขยี้ตรงกลางก็เลยไม่มีช่องทำให้รู้สึกว่าหน้าเขาโยนไปไม่มีประโยชน์แล้วเพราะหลังทางเวสต์แฮมนี่แข็งแรงมากอยู่แล้ว
อืม อ่าอ่า
งั้นต่อบอลเข้าไปก็ไม่มีจังหวะอยู่แล้วยากอยู่นะครับเกมก็เลยจบถือว่าไม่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 เสียหายไม่เสียหาย
ครับ อ่าไม่ไม่เสียหายสำหรับเวสต์แฮมหรืออาร์เซนอลพี่
ผมไม่เสียหาย ย้อนกลับมาให้ได้ อาร์เซนอล
อาร์เซนอลนะอาจะถามแฟนอาร์เซนอลหน่อยพี่พี่ท็อป
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
พอสองเกมมันพอสองเกมเนี่ยมันเจอสถานการณ์เป๊ะเลยนะนำไปก่อนสองนำไปก่อนสองลูกแล้วโดนเสมอแบบนี้แล้วเกมถัดไปเป็นเกม
นะ
เขาเรียกอะไรอะชี้ชะตาแชมเปี้ยน
เจอแต่ไม่เราเจอต้อง
ชนะแชมป์
ต้องเจอซาแธมป์ตันก่อน
ชนะแชมป์
อืม
อ๋อเหรอไม่ใช่ดิถ้าเนี่ยเอาเกมเจอซิตี้เลยเนี่ยชนะแชมป์แพ้ไม่แชมป์
เจอซาแธมป์ตัน อ๋อ
มีอยู่สองทางเลือกใช่ไหมพี่ท็อปคิดอย่างผมไหม
เออ ก็ต้องคือพอพอเรานั่งมานั่งเรื่อยๆทบทวนแล้วก็ผมว่า เออจะเป็นแชมป์อะมันก็ต้องผ่านให้ได้หมดแหละถ้าไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นอ่ะมันต้องไปให้ได้
อืม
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 เออ
อืม
คือมันไม่มีทางเลือกอ่ะ นึกออกไหมคือถ้าเป็นแชมป์คือมันต้องหลบเจอสถานการณ์เออมันลำบากบ้างอะไรบ้างเงี้ย
เออ
คือพี่ว่ามันก็มันก็ มันก็เป็นบททดสอบที่เราต้องต้องต้องผ่านไปไอ้ ไอ้มันจะบอกไอ้การในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกบางทีมันวันนี้มาตรฐานมันซิตี้มันตั้งเอาไว้สูงอ่ะ คือซิตี้มันก็ผ่านเรื่องอะไรแบบนี้มาหมกมาก่อนเลยนะปีก่อนๆเนี่ยสองสามปีที่แล้วที่มันเป็นแชมป์เนี่ยมันก็ต้องเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วไง ซึ่งซิตี้มันเคยผ่านมาแล้วแต่อาร์เซนอลยังไม่เคยผ่านแค่นี้ ก็แบบว่าเออ
ก็ต้อง แล้วความมั่นใจตอนนี้เป็นไงพี่ตอนคนี้ตอนนี้ความมั่นใจเป็นยังไงเหมือนตอนนั้นที่พี่กวนเราบอกว่าจับถ้วยลางๆตอนนี้เริ่มแบบเออเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว
จับข้างเดียวพอจับข้างเดียวเบา
ความมั่นใจตอนนี้เป็นไงฮะพี่ท็อป
เอาเอาโบไปผูกอย่างเดียวก่อน
อ่าอ่า
เอาโบเอาโบไปผูกถ้วยก่อนแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนไม่ต้องจับยังไม่ต้องจับ
ๆ
เออ นะไม่ต้องจับนะเอาไปโบไปผูกก่อนก็
อืม
<laughs> มองเดียว
เออ จริงๆเอาใจช่วยแหละว่ามันโอ้โหพอเจอเวสต์แฮมเล่นอย่างนั้นแล้วก็มันก็มันก็ยากอะนะเออก็ต้องก็
อืม
อ่า
ต้อง
ใช่
ก็ต้องสู้ต่อไปเออนัด นัดถัดไปเจอทีมอื่นก่อนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวอีกสัปดาห์หนึ่งถึงไปเจอกับเจอเซาท์แฮมป์ตันก่อนนะอ่ะก็
เจอเซา ก็ ต้องเจอเซาแธมป์ตันก่อน
มีโอกาสเรียกความมั่นใจก่อนอย่าไปพลาดอีกนะ
อ่า
ถ้าสามนัด
เล่นในบ้านเล่นในบ้าน
เจอทีมหนีตาย
ถ้าสามนัดไม่
เซาแธมป์ตันเล่นในบ้าน
ทั้งนั้นเลย
ได้นี่ พี่ว่านะถ้าถ้าสามนัดนี่มีสามแต้มนี่ยุ่งเลยนะ
ก็น่าจะน่าจะหลอน
ก็ให้เขาไปเถอะ
น่าจะหลอนทำไม่ได้เรียกทำไม่ได้
เฮ้ยต้องสู้ดี
เขาเรียกว่าทำไม่ได้ภาษาบ้านเรียกว่าทำไม่
เออ
เออ
ได้เองต้องโทษตัวเองไม่ต้องโทษคู่ต่อสู้
อืม
นะครับ
อ๋
โทษตัวเอง
ใช่ครับ
อ
ใช่
ก็ก็ก็อย่างที่ผมว่าประสบการณ์แหละนะประสบการณ์ประสบการณ์หลายๆอย่างทั้งโค้ชเอ่ยทั้งผู้เล่นด้วย
อืม มัน ไม่ใช่
อืม
นะมันก็มันก็บ่งบอกอะไรได้
มันจะเกร็งไปหมดเกร็งไปหมด
ผมว่าเกรงผมว่าเกรงผมผม
อืม แมนซีเขานิ่งแมนซีเขานิ่งแมนซีเขานิ่ง
เออ
เขาเจอใครก็ได้ในโลกใบนี้ชั่วโมงนี้